นี่เป็นภาพที่ชาวบ้านไคร่นุ่น ตำบลท่าขอนยาง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม กำลังทอดปลาดาวหรือปลาวง ที่ทางกลุ่มได้รวมกลุ่มกันแปรรูปขึ้นมา ภายใต้ชื่อกลุ่มคนขยัน โดยการนำเอาปลาสดที่มีอยู่ในท้องถิ่น และจากชุมชนมาสร้างมูลค่าเพิ่ม ส่งเสริมให้ชาวบ้านมีอาชีพและรายได้ โดยนางสายลมบุรมศรีหนึ่งในสมาชิกกลุ่มคนขยัน บ้านไข่นุ่น ตำบลท่าขอนยาง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามบอกว่า ปลาดาวที่ตนเองกำลังทอดอยู่ในขณะนี้ เป็นปลาที่แปรรูปมาจากปลาแม่น้ำชี เช่น ปลาขาวปลาสร้อย โดยผ่านกระบวนการชำแหละหมักจนเข้าเนื้อ ก่อนนำมาทำเป็นวง โดยมีแม่บล็อกวงกลม จากนั้นนำปลามาเรียงกันในวง ให้เป็นวงคล้ายกับปลาดาว ก่อนเข้ากระบวนการอบให้แห้ง กลายมาเป็นปลาดาว ปลาวงแห้งอย่างที่เห็น สามารถเก็บถนอมไว้รับประทานได้ยาวนาน เมื่อนำมาทอดกรอบด้วยไฟอ่อนๆ ก็จะเหลืองกรอบน่ารับประทาน ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ซึ่งรสชาติก็จะมีความกรอบอร่อยสำหรับการจำหน่ายก็ขึ้นอยู่กับชนิดของปลา และปริมาณเริ่มต้นที่แพ็คละ 50 บาท ซึ่งต่างก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าเป็นอย่างดี ทั้งลูกค้าในจังหวัดมหาสารคามและทางออนไลน์ครับ
ปลาส่วนใหญ่นี่เราไปเอามาแต่ไส
เดียว ออกบ้านเลขที่มาปี 10
แม่น้ำชีค่
แม่น้ำ
เอาไว้ห
ะ
ชี
ลายอย่างเนาะ
ค่ะ
บัดนี้เอามาแปรรูปนี่
อันนี้ไม่ได้บอกว่าให้เฉพาะคนสารคามนะครับให้ทำได้นะ
ส่วนใหญ่เอาเป็นปลาหยังปลาขาวติ
ปลา
เราต้องไปหาว่าจุด
ขาว
ปลา
สำคัญ
ค่ะ
ขาวน้อย
จุดของเราคือจุดตรงไหน
จ้ะ
อ๋อ
ถ้าเจ้า
ปลา
ครับ
ย่างดินมันหอม
สอยปลาขาวนี่แหละค่ะ
เอา
ผมเคยมาซื้อเลยเขาคิวกินครับ
แล้วเขาทำเป็นแผงอย่างนี้
เราเฮ็ด
คิวปี
แล้วเขาขายยังไงคะ
เป็นแผ่นนี่เฮ็ดจั่งใดครับเนี่ย
50ยืนเลี้ยงใส่ลายพอตัวบักคำ
ไอเป็นแผ่นนี่มันบ่ค่ะ
ครับ
เป็นพวงพ่อบ่ไอ้ยางตลาด
เราจะมีวงค่ะ
มีวง
สารคามหลาย
จ้าเราจะ
มี
เนาะ
ทำเป็น
คือบ่มาซื้อ
อ๋อมีวงมีบล็อกให้
วงกลม
นี่แหละครับ
ใช่เป็นบล็อกแล้วเราก็ทำ
ฝากพี่น้องว่าของที่มีในชุมชนเฮาลองกลับไปกินเบิ่ง
อ๋อเราปลาล่ะครับเราเฮ็ดจั่งใด
เขาแพ
อาจจะไปเอาบดห้างแกนได้บ่ห้างแกนที่จะเนื้อนิ่มบ่
แล้วเขาก็มาหมักแล้วเขาก็เป็น แช่ใน
อันนี้เป็นตัวอย่างเด้อผมไม่เฮ็ดอีหลีนะครับฝากไว้เพราะว่าสิ่งสำคัญครับพี่น้องครับ
ให้มันไอเครื่องออกไหมค่ะใน น้ำแข็งก็ได้ค่ะ
หลังจากอบรมแล้วกลับ
อืมหมัก
เพื่อ
ไปแล้วให้
ก่อน
หมักก่อนแล้วก็
กลับไปเฮ็ด หาผู้ใดมีศักยภาพ
แช่เพื่อที่จะให้พวกเครื่องปรุงออก
มีความสามารถ ร่วมกลุ่มกันได้
จ้ะ
อ๋อครับ
เฮ็ดเป็นสินค้าชุมชนกันเลย
แล้วเราค่อยมาทำเป็นวงค่ะ
นะครับพอที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นวง
จ้ะ
เขาว่าที่บางอย่าง
เราตากอยู่ไส
ตากอยู่ในนี่ติจ้าตากอยู่ในเครื่องนี่
เราอยากจะต่อยอดเพราะว่าตอนนี้กรมประชาสัมพันธ์ดูแลตั้งแต่
อ๋อเป็นเครื่องเป็นเครื่องตาก
ค่ะ ในเครื่องอบค่ะ
ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำจนถึงบนเคเบิลนี้นะครับ
อ๋ออบไว้ ครับ
ประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ
จากฟาร์มสู่โต๊ะอาหารเลย
2 ชั่วโมงแล้ว
มันแล้วแต่แดด
บริษัทคนนี้หมายดูแล
แต่แดด
แล้วแต่แดดนะคะ
ทั้งหมด
อ๋อครับ
ก็เป็นห่วงดูแลพี่น้องเกษตรกรไม่อยากให้เกิด
อืม
อืม
ความขึ้นในตลาด
บัดนี้เวลาเอามาทอดนี่ครับทอดโดนบ่
การแข่งขันก็เป็นส่วนหนึ่งว่า
ก็ไม่นานค่ะพอเหลืองๆพอกรอบๆ
ถ้าไปเรียนแล้วถ้าไปแปรรูปซะ ผม
อ๋อกรอบๆ
ค่ะ
เหลือแต่ย่ำ
เนาะ
จ้า
กว้างบาท
ครับรสชาติเป็นจั่งใดครับปลาดาวที่ว่าเราเฮ็ดขึ้นมานี่
นะครับเนาะ กับฝากพี่น้องแล้วกลับไปนี่ให้กลับไปเฮ็ด
ไอ้นี้ต้อง ผู้คนต้องชิมดูค่ะ
อาจจะเป็นเมนูมื้อนี้ก็ได้เรื่องจะเป็นเมนู
ต้องซิมเบิ่งติ
แมนค่ะ
พี่น้องให้เลี้ยง
อ๋อ
ถ้าจะพูดไปก็จะบอกว่าโอ้ย
ไปต่อยอดกันให้มันมีความ
ครับ
เป็น
อืม
ไอ้นี่ของก่อนไหม
ตอนนี้ผลิตภัณฑ์เรามีการจำหน่ายบ่
มาสารคาม
มีค่ะ มีค่ะ
เวลาเจ้านายมาก
เป็นกลุ่มหยังครับชื่อกลุ่มหยัง
ซื้อของก่อนค่ะเดี๋ยวใส่เดี๋ยวขวาเอาผู้ใดละซื้อของก่อนเจ้านาย
อันนี้กลุ่ มคนขยันค่ะ
คนขยัน
นี่เจ้านายซื้อไป
จ้า
ครับโอ
เลี้ยวใส่บอกเฮ้ย
ครับ
ถ้าไม่ขยันทำไม่ได้
จังหวะเองเที่เป็นเอกลักษณ์บ้างวะ
อืม
อันนี้ขายที่ไหน
ครับบัดนี้ไปขายนี่
อันนี้ก็จะขายตามมีงานบ้างตาม
ครับ
จัดงานบูธบ้างตาม
ขายแพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะ
ขายยังไง
ครับ
ถ้าแพงไม่ขายค่ะ
ครับ ขายจั่งใดครับเป็นแพ็กเป็นหยัง
ขายแตะป่าแม่นบ่ได้ขายแพงแม่นบ่
ค่ะ
เป็นแพ็กหรือว่าเป็นจั่งใดครับขายจั่งใด
แล้วแต่คนสั่งค่ะสั่งได้ค่ะ
ครับ อืมเริ่มต้นที่ราคาเท่าใดครับ
เริ่มต้นที่4 วง 50 บาทแล้วแต่
ครับ
วง50 บาท
วงเล็ก วงใหญ่นะคะ มันมีวงเล็กวงใหญ่บางครั้งก็3
อืม
วง 50 บาท แล้วแต
ถ้าอย่างนี้เท่าไหร่คะ
่
ครับ
อันนี้ก็จะ4
อ๋อ
วง 50 บาท แล้วก็
ครับ
จะมีถ้าแผ่นเล็กๆก็จะเป็นวงละ
อืม
15 บาทก็มีค่ะ
ครับ
เพราะว่าเรามี
อืม
อะไรพวกส่งพวกอะไรเนาะเราก็จะมาแพ็คบรรจุภัณฑ์ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับครับ ครับ ครับ ครับปลาของเรานี่เก็บไว้ได้โดนบ่
แต่ถ้าทำ ได้นานค่ะได้นานค่ะ
ได้นานเนาะ ครับอืม
ถ้าเราอัดดีๆก็ได้นาน
ครับเผื่อมีพี่น้องเพิ่นสนใจเด้อครับเพิ่นสามารถสั่งซื้อได้ทางใดแหน่ครับมีเบอร์โทรบ่
มีค่ะ 0894228732 ค่ะ
ครับ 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 หรืออยากสั่งทางออนไลน์ได้ครับ มีส่งออนไลน์บ่
มีค่ะ
ครับสั่งทางใดได้แหน่ครับนี่ ทางเฟซทาง LINE
ทางเฟซทางไลน์ได้ค่ะ
ครับ
สวนสายลมห่มรัก
ครับ
ก็ได้ค่ะ
เฟซก็คือกัน
เฟซ เฟซก็สายลม สายลมค่ะ
สายลมเนาะ
สายลมบุรมศรี
อ๋อครับครับ